โอเคครับ ต่อกันอีกหนึ่งชุดนะครับ รีวิวก่อนติดตั้ง คันนี้ All New Shape นะครับ เรียกว่า All New Shape นะฮะ FC ชัยภูมินะฮะ นี่ขึ้นงานเพียง 2 วันเสร็จแล้ว คิวติดตั้งวันศุกร์นี้ฮะ มาเริ่มที่แผงหลังกันก่อนเลยสำหรับคันนี้หุ้มสีดำแดงนะครับ แผงหลัง 6644 นะฮะ ชุดนี้เป็นชุดราคาย่อมเยานะฮะ259 เท่านั้น เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ไฟสเต็ปนะครับ จะเป็นไฟแช่นะฮะ แผงหลัง 6644 8 ดอกขับด้วย YSK นะครับ ตัวนี้ฮะ 67.4 ฮะ เอาอยู่ เอาอยู่นะฮะ แผงหลังสบาย ๆ เลยนะครับ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครนะฮะ ตัวนี้ฮะ แน่น ๆ กันไปนะครับ Power Amp YSK 1500.1 ฮะ ตัวนี้ YSK นะฮะ ขับ 10 นิ้ว 156 โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ แบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้ฮะ แบบนี้ฮะ ภายใต้แบรนด์ YSK โครงหล่อไว้คู่นะฮะ แม่เหล็ก 2 ก้อนแบบนี้ฮะ 156 ฮะ มาดูต่อที่แผงประตูหน้าครับ แผงประตู 6644 ใช้ไฟสี Ice Blue นะฮะ ขับด้วย YSK ตัวนี้ฮะ 67.4 ฮะ ตัวนี้เลยนะครับ ส่วน preamp ก็จะเป็น YSK 789 นะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างหยิบมาให้ดูนะฮะ เป็นยังไงมาดูกันครับ โอเค นี่ครับ YSK 789 นะฮะ เราเคยเห็นหน้าตาไปแล้วมาดูหน้ากล่องกันบ้างนะฮะ หน้ากล่องเป็นแบบนี้ YSK นะฮะ Preamp 7 band Graphic Equalizer ฮะ งานสวยเสียงดีนะฮะ เราการันตีให้เลยฮะ โอเคนะฮะสำหรับชุดนี้ก็ครบครันฮะ FC ชัยภูมิฮะ All New Shape ติดตั้งวันศุกร์นี้แล้วนะฮะ รอรับชมนะฮะ งานติดตั้งลงรถ ชมพลังเสียงได้เลยนะฮะ ใครสนใจชุดนี้ inbox ได้เลยนะฮะ จองคิวกันเข้ามาครับดำแดงดำแดงครับ เป็นอีกหนึ่งชุดที่ยังคงความคลาสสิกฮะ สีดำแดง โอเคนะครับ อยู่กับเครื่องเสียงประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะฮะ สีดำแดงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ชุดนี้ฝากไว้ด้วยฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ